รีบเช็คด่วน 8 กลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ถ้าใครไม่อยากเป็นต้องรู้ทันทีเลย โอ้ยคำถามที่ได้รับมากเลย ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยพี่ปลาคนเป็นกันเยอะมาก แล้วมันเกิดจากอะไรวันนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะมีคำตอบแน่นอน แล้วเราจะรู้ว่า 8 กลุ่มเสี่ยงนี้มันอันตรายอย่างไร เราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกต้องแต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา แล้วก็สำหรับในเรื่องการทำ YouTube คือช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เรามาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะอัมพฤกษ์อัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาตคืออะไร โอ้โห พี่ปลามีคำตอบให้อัมพฤกษ์อัมพาตคือใช่เลยอัมพฤกษ์อัมพาตคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันทีทันใด จากเนื้อสมองขาดเลือด หรือเลือดไปเลี้ยงได้น้อยลง จากหลอดเลือดแดงที่ตีบอุดตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลาย โดยมีอาการแสดงอยู่นานถึง 24 ชั่วโมง โอ้โห แล้วมันแตกต่างกันยังไงรายละเอียดยังไงอยากรู้เลยค่ะ พี่ปลามีคำตอบมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ส่วนในรายที่มีภาวะสมองขาดเลือดหรือเรียกว่าขาดแบบชั่วคราว จะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นชั่วขณะ แล้วหายไปเองภายใน 24 ชั่วโมง หรืออาจเกิดขึ้นได้หลายครั้งก่อนจะมีอาการสมองขาดเลือดแบบถาวร ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นจะมีอาการมากขึ้นหรือน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นกับตำแหน่งและบริเวณของสมองที่ขาดเลือดไปเลี้ยง คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตมีอะไรบ้างมาฟังกัน แน่นอนเลยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงของอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหลอดเลือดสมองแบ่งออกเป็น2กลุ่ม 1. ควบคุมไม่ได้ เอ้า แล้วมีอะไรบ้าง ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ได้แก่อายุที่มากขึ้น มักพบในคนวัย 45 ปีขึ้นไป พันธุกรรม เพศ มักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เชื้อชาติเป็นต้น 2. สำหรับปัจจัยที่ควบคุมได้ ได้แก่โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน การสูบบุหรี่ ผู้ป่วยที่เป็นโรคลิ้นหัวใจ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคอ้วนนอนกรน เอาแล้วใครบ้างที่เสี่ยงเป็นโรคนี้ มีคำตอบมาฟังกันเลย สำหรับคนที่จะเสี่ยงเป็นโรคนี้คือ 1. โรคความดันโลหิตสูง พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสำหรับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง มีความเสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแน่นอน แน่นอนเลยค่ะ โรคความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจะมีภาวะความดันโลหิตสูงถึง70%และที่สำคัญเลย เพราะว่าการควบคุมความดันตัวบนลงมาเนี่ย 5-6 มิลลิเมตรประหลอด เชื่อไหมคะ พี่ปลาพบข้อมูลเลยว่าจะลดความเสี่ยงได้40%ทีเดียว ดังนั้นหลายท่านที่เป็นความดันแล้วไม่ยอมกินยาหูไม่ดูแลตัวเอง และที่สำคัญก็ไม่ได้วัดความดันเลย บอกได้เลยนะคะว่าการรับประทานยาและก็ไปพบแพทย์เป็นประจำนั้น จะทำให้เราควบคุมความดันได้ดีขึ้น หรือถ้ายังแนะนำให้รับประทานยาอยู่ก็ต้องปรึกษาหมอ ถ้าเราเนี่ยไปตรวจเป็นประจำแพทย์จะมีการปรับยาแพทย์หรือหมอนะคะ จะมีการปรับยาแน่นอน และที่สำคัญโรคความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการแสดง ถ้าไม่ไปตรวจวัดก็จะไม่รู้เลย แต่ถ้ามีอาการแล้วมักจะแก้ไขบางครั้งก็เป็นมากเลย โรคอัมพฤกษ์อัมพาตก็เป็นส่วนหนึ่งของอาการแสดงของภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ 2 เบาหวานเบาหวานโอ้โหใครเป็นเบาหวานอยู่คงรู้สึกเลยนะคะว่าไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วทำอย่างไร แน่นอนเลยเบาหวาน เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานจะมีโอกาสเกิดอัมพาตได้สูงกว่าคนปกติ 2-3 เท่า 3. ไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงจากข้อมูลไม่พบความสัมพันธ์โดยตรง แต่หากพบว่าได้รับยาลดไขมันมากเกินไปในบางกลุ่มอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงขึ้นมาได้ และที่สำคัญเราจะต้องตรวจเช็คไขมันในเลือด เพราะถ้าไขมันในเลือดสูงมากๆจะทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องกับโรคสมองตีบได้ 4. สูบบุหรี่ เอาใครสูบบุหรี่ต้องฟังเลย เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เพราะว่าคนที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสเกิดโรคอัมพาตได้สูงกว่าคนทั่วไป 1-5 เท่า และเมื่อหยุดสูบบุหรี่ 2-5 ปี จะพบโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลง 30-40% ดังนั้นถ้าใครยังสูบบุหรี่อยู่หรือมีคนใกล้ตัวที่สูบ แนะนำให้หยุดสูบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วมันจะดีต่อสุขภาพของเรามาก 5. การดื่มแอลกอฮอล์วันละ 5 หน่วย หมายถึงว่าอย่างไร บางคนก็จะดื่มเบียร์1ขวดไวน์1แก้ว แล้วก็เหล้าขาว1เป๊ก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้จะดื่มน้อยกว่านี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงได้เช่นกัน ดีที่สุดไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์เลยเพื่อสุขภาพของเรา ข้อที่ 6 ภาวะอ้วน BMI มากกว่า 25 อ้วนลงพุง ก็คือในผู้ชายนี่ 40 นิ้ว ผู้หญิง 35 นิ้ว การคำนวณ BMI สามารถทำได้โดยนำน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เอาขึ้นตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงที่หน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง เช่น ถ้าเราสูง 175 เซนก็คือ 1.7 ยกกำลังสอง ถ้าหารแล้วมากกว่า 25 แสดงว่าเราอยู่ในภาวะอ้วน 7. ไม่ออกกำลังกาย อันนี้จะเป็นสาเหตุของทุกโรค และบอกเลยปัจจุบัน เราลองคิดย้อนเลย ถ้า1สัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่ออกกำลังกายเลยจะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอน หลายคนก็จะหูการออกกำลังกายต้องเตรียมเสื้อผ้าต้องไปโรงยิมต้องไปนั้นไม่ต้องเลยนะคะ พี่ปลาแนะนำเลย การที่เราเดินออกกำลังกายทุกวัน การเดินนี่ดีมากร่างกายของเรานี่เรียกว่าได้ค่อยๆปรับสภาพ เดินหน้าบ้านก็ได้ค่ะ เตรียมรองเท้าที่ดีแล้วก็เดินติดต่อกันอย่างน้อย 30 นาที แต่ถ้าเริ่มแรก เรารู้สึกเหนื่อยค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม พี่ปลาเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำได้แน่นอน ข้อถัดมาคือ ข้อ 8 ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ภาวะนี้คือการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ซึ่งการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จะมีช่วงที่หัวใจไม่บีบตัวหรือบีบตัวช้ากว่าปกติ ทำให้เลือดในห้องหัวใจไม่ไหลเวียน อาจเกิดการตกตะกอนของเลือดกลายเป็นลิ่มเลือดได้ เปรียบเทียบได้กับน้ำที่ไม่ไหลเกิดตกเป็นตะกอนแล้วลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในห้องหัวใจก็เกิดการหลุดขึ้นไป โอ้โห แน่นอนเลยค่ะ อุดตันในเส้นเลือด ภาวะนี้เกิดได้มากขึ้นในผู้สูงอายุ ซึ่งปกติแล้วคนไข้มักไม่มีอาการ พี่ปลาแนะนำเลยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีนี้จะช่วยได้ วันนี้ก็เลยอยากย้ำว่าถ้าใครยังไม่เคยตรวจสุขภาพ ใครที่ก็โอ้เราแข็งแรง จะไปตรวจสุขภาพทำไม พี่ปลาบอกเลยการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ และที่สำคัญสำคัญมากๆ ถ้าเราพบอาการผิดปกติใดๆ เราจะได้ดูแลรักษาตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพขอให้ถามตัวเองเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาแบ่งเวลาสักหนึ่งวันเพื่อชีวิตของเรา เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ และถ้าใครมีข้อคิดเห็นหรืออยากแชร์ประสบการณ์ใด ๆ เขียน ข้อคำถามเขียนความคิดเห็นได้ในข้อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เราจะได้มาแบ่งปันกัน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อที่เราจะได้มาเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เราเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ